สองฝ่ายรบเดือดสองเมืองที่เวสต์แบงก์ลั่นไม่คืนตัวประกันที่เหลือ ห้าสิบเก้า ราย จนกว่าอิสราเอลจะหยุดยิง วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar อัปเดตกันนะคะแนวรบที่ปาเลสไตน์ กองพล นักรบต่อต้าน ออกอากาศเรื่องการซุ่มโจมตีครั้งที่สองจากปฏิบัติการประตูแห่งนรกในเมืองราฟาทำให้ทั้งกองกำลัง ไอ โอ เอฟ และผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลวิตกเพิ่มขึ้น ว่าการประกาศขยายผลสงครามล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ครั้งใหญ่อีกของรัฐบาลเนทันยาฮูจะยิ่งทำให้ความรุนแรงทุกรูปแบบกลับคืนมา ท่าทีของสหรัฐก็เปลี่ยนไป จึงเกิดคำถามว่าทรัมป์กับเนทันยาฮูขัดแย้งกันเรื่องแนวทางศึกปาเลสไตน์จริงหรือไม่ มาดูการเคลื่อนไหวกันนะคะว่าล่าสุดเป็นยังไง ทรัมป์เขียนใน Truth Social ของเขาว่าเขาคุยกับผู้นำฮามาสบรรลุผล จนฮามาสประกาศจะปล่อยตัวประกันชื่ออเล็กซานเดอร์ก่อน คือปล่อยคนเดียวเลยหนึ่งคน แต่ที่แนวหน้าปะทะกันเดือดทั้งในกาซาและเวสต์แบงค์ค่ะ ต่อมาทรัมป์ก็เขียนอีก ขอแสดงความยินดีกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มมาฮามาสในการปล่อยตัวเอตันอเล็กซานเดอร์เขาเป็นเชลยศึกเชื้อสายอเมริกันอิสราเอลนะคะ เรียกการกระทำนี้ว่าเป็นก้าวสำคัญสู่การยุติสงครามกาซา อย่างน้อยการปล่อยหนึ่งคนก็แก้หน้าให้ทรัมป์ได้ เพราะที่จริงทรัมป์บอกว่าวันเสาร์จะมีประกาศหยุดยิง แต่กลายเป็นว่าอิสราเอลถล่มแหลกและได้รับไฟเขียวจากสภาด้วย แต่สุดท้ายผู้นำทางการเมืองของฮามาสก็ออกมายืนยันนะคะ แถลงกับสื่อว่าจะไม่ปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมด ตราบใดที่อิสราเอลยังไม่หยุดถล่มโจมตีทั่วกาซาและเวสต์แบงก์ครั้งใหม่ คนที่พูดเรื่องนี้คือ รองเลขาธิการขบวนการญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ ดอกเตอร์โมฮัมหมัดอัลฮินดี พี ไอ เจ นะคะ การเคลื่อนไหวต่อต้านเนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มฮามาส แต่เป็นเครือข่ายกลุ่มต่อต้านที่เป็นขบวนการ มีทั้งฮามาส อัลกุด อัลกอซาม แล้วก็ พี ไอ เจ และอื่นๆ มาดูสถานการณ์ที่แนวหน้านะคะ โดยเฉพาะที่เขตเวสต์แบงก์ นักรบเครือข่ายกลุ่มต่อต้านโจมตีอุปกรณ์ และการชุมนุมของกองกำลังยึดครองที่เจนิน ดุเดือดมากที่นี่ บางจุดไม่แค่ซุ่มโจมตี ออกมาปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าเลย นักรบต่อต้านโจมตีโดยตรงที่จุดรวมพล ไอ โอ เอฟ ที่ด่านตรวจจาละเมของเมืองเจนินค่ะ ใช้การระดมยิงปืนอย่างหนัก ยืนยันว่าทำให้กองกำลังอิสราเอลสูญเสีย มีทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บสำนักข่าวอัลจาซีรายังรายงานอีกว่าเขาบอกว่าเป็นแหล่งข่าวในพื้นที่นะคะเกิดการปะทะขึ้นเมื่อเย็นวันเสาร์ระหว่างเยาวชนปาเลสไตน์กับกองกำลังอิสราเอล ไอ โอ เอฟ นั่นแหละกองกำลังยึดครองเนี่ยจะไม่ใช่แค่ ไอ ดี เอฟ ทหารเท่านั้นแต่เป็นกองกำลังติดอาวุธชาวอิสราเอลหัวรุนแรง ที่ไม่มีเครื่องแบบหรอกใส่ชุดชาวบ้านนี่แหละแล้วแขวนปืนเข้าไปปะทะกันเลยในระหว่างการโจมตีของอิสราเอลที่เมืองเบธฟูริทางตะวันออกของนาบลัสนาบลัสนี่ก็นองเลือดนะคะสุดสัปดาห์กองกำลังยึดครองอิสราเอลบุกโจมตีนาบลัสเจนินและตูคามที่นาบลัสกลุ่มต่อต้านเสียนายทหารและเพื่อนนักรบของเขาสองนายนะคะการตอบโต้เอาคืนหลายๆจุดจึงเข้มข้นดุเดือดมีการปะทะซึ่งหน้าหลายครั้งแต่เดิมนั้นก็ใช้วิธีวางกับดักซุ่มโจมตีเฉยๆกลยุทธ์สงครามกองโจรหลังจากเสียระดับหัวหน้าที่เป็นนายทหารและก็เพื่อนนักรบที่นาบลัสนะคะเพราะที่นั่นน่ะเขาเอ่ยในเทเลแกรมของเขาว่าไล่ล่าปิดล้อมจนทั้งสองคนเสียชีวิตอันนี้ที่เวสต์แบงก์ต่างกับที่กาซาดังนั้นที่เวสต์แบงก์เนี่ยก็มีกลุ่มคนที่ประนีประนอมและอยากจะยอมอิสราเอลด้วยเรียกว่ากลุ่มต่อต้านที่นี่ค่อนข้างหนักก็เสียไปแล้วสองนะคะการตอบโต้กลับจึงรุนแรงนักรบเผยแพร่วิดีโอปฏิบัติการประตูนรกรอบแรกและก็รอบสองรอบแรกนะเกิดขึ้นที่เมืองราฟาอิสราเอลสิบสองนายบาดเจ็บเสียชีวิตรวมทั้งรถถังรถปราบดินหลายคันแล้วก็ยังเพิ่มการซุ่มโจมตีครั้งที่สองในปฏิบัติการเปิดประตูนรกอีกนั่นแหละเป็นภาพการปะทะกันระหว่างกองทัพอิสราเอลกับนักรบต่อต้านนะคะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งทางใต้ของราฟาครั้งที่สองตะวันออกของราฟา ผลครั้งล่าสุด ที่ยืนยันก็คืออิสราเอลเก้านายเสียชีวิตและบาดเจ็บแต่อื่นๆที่มีการปะทะประปรายไม่มีรายงานเรื่องการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะคะเพราะว่ารบแล้วหลบโฆษกกลุ่มต่อต้านประกาศตอกย้ำบอกว่าปฏิบัติการดุเดือดชนิดจะยังคงมีต่อไปอย่างไม่ลดละ นั่นก็คือที่หน้างานสนามรบนักรบไม่ยอมจำนนนะคะสำหรับท่าทีของทรัมป์และทีมงานที่เหมือนกับขัดแย้งกับเนทันยาฮูยังไม่อาจสรุปได้นะคะว่าเป็นเนื้อแท้อเมริกาเปลี่ยนใจ หรือมันแค่แตะมือเปลี่ยนเกม เหมือนที่เล่นไพ่แบบเดียวที่ศึกตัวแทนยูเครนบอกว่าเอาแล้วนะจะต้องสันติภาพแต่ยังส่งอาวุธทุกวันทุกวันนี้ก็ยังส่งอยู่นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้ตะวันตกส่งอาวุธให้ยูเครน ปากบอกสนับสนุนเสรีภาพ แต่มืออีกข้างทำอีกแบบที่นี่อาจคล้ายกันก็ได้ เพราะอิสราเอลยังคงบุกรุกกระหน่ำด้วยอาวุธของสหรัฐและสหราชอาณาจักรเต็มเหนียวนะคะ ทั้งสังหารหมู่ ไล่ล่า บุกจับ ขับไล่ ไม่ได้ลดลงเลย โดยเฉพาะที่เวสต์แบงก์ แต่ที่กาซามีภาพเสียทีพลาดท่าเยอะมาก ทำให้การตอบโต้ของนักรบกลุ่มต่อต้านหนักมือขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน หลังทรัมป์ไปเยือนซาอุดิอาระเบีย คงจะได้เห็นเค้าลางที่แท้จริง ว่าทรัมป์จะเดินหมากอย่างไรต่อไป เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คือยึดกาซาทำลายอิหร่าน แค่เปลี่ยนทางยุทธวิธีเท่านั้น